สวีดัสสวัสดี สวัสดีครับ FC ทุกคน สวัสดี FC คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ นี่ก็มาเบิ่งบ้านของพี่พิมพ์รัตน์ อยู่หน้างานกุดจับของเฮานี่เองครับ ก็รอหลังคาให้กันครับ รอแผ่นหลังคามาอีก 2 มื้อนี่แหละ รอมุงหลังคาอยู่สามหลังนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแบบเล็กน้อยนะครับ สิมีการเปลี่ยนประตู เปลี่ยนหน้าต่างเล็กน้อยครับ แต่ประตูนี่ผมกำลังใส่วงกบเลยเด้ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นอยากได้สำเร็จรูป ก็ไม่เป็นไร ก็ยังพอได้ครับ สิรื้อออก เนี่ยวงกบตัวเทไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าผมใส่ตัวนี้สิเป็นวงกบสำหรับตัวกันปลวกนะครับ กันปลวกทนไฟ ไม่ลามไฟนะครับ ตัวนี้ ของโฮมโปร ตัวละ 1,090 บาท โอ้ เหี่ยลงไปเด้อนี่ เหี่ยลงไปนี่ มีโอกาสบาดเจ็บได้เลยครับ ไป ขึ้นไปเบิ่งชั้นสองกัน อึ๊บ โอเค ขึ้นมาแล้ว มันสิเป็นผนังทึบ ผนังทึบ ประตู ระเบียง จะมีสิมีหน้าต่างช่องหนึ่งอยู่นี่กับช่องหนึ่งอยู่นั่นครับ ออกมาก็จะเจอระเบียงแบบนี้ครับ วิวดีเลย นี่เฮ็ดหลังคาครับ หลังคาครอบบันได เฮ็ดหลังคาใหม่ครอบบันไดเพิ่มขึ้นมา ติดทางครับ บ้านติดทาง นี่งานโครงเหล็ก จับก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปครับ ค่อยพัฒนาไปเนาะ อันใดมันดี เขาเจ้าพาเฮ็ดแล้วมันดี เฮาก็เฮ็ดไป อันใดมันบ่ดี เฮาก็ปรับปรุงครับ นะ เบิ่งเหลี่ยมตัวนี้ก่อนนะ กำลังฮิตครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมมันกำลังฮิต นะครับ จัดเต็ม นี่สะพานหนูก็ใส่ประกบเลย ประกบเพื่อค้ำรางนะครับ ค้ำรางตัวหนึ่ง แล้วก็ค้ำข้างตัวหนึ่ง ถ้าค้ำตารางนี่มันอาจสิเดี่ยงได้นะครับ แต่ถ้าเฮาค้ำข้างซอยมันก็สิเหนียว เบิดสิทธิ์เดี่ยงครับ หมดสิทธิ์เดี่ยง ห้องน้ำก็ก่อได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็รอทับหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างบานหนึ่งอยู่นี่ครับ จะใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้มุงแล้วหลังนี้ อีกไม่กี่วันก็ได้มุงแล้วนะครับ สงสัยบ่เป็นหยังคือเอาผ้าอ้อมมานำ คิดฮอดลูก คิดฮอดลูก คิดฮอดเต้า ได้กินผ้าอ้อมแล้วก็โอ้ย คลายความคิดฮอดลูกไปครับ แต่คันอยู่นำลูกนี่ก็เฮ็ดงานบ่ไหวครับ คันอยู่นำลูกก็ ลูกบ่มักก็เฮ็ดงานไป กวนว่าซั่น กำลังคุยงานนี่ โอ้ย เอาโลด ป้าป้า ปูปู ปี้ปี้ ครับ อันนี้ห้องน้ำครับ จุดนั้นสิมีการก่อเบิ้ล เพราะว่าเสามันโชว์นี่ ก่อเบิ้ลปิดแล้วก็ใส่ช่องเอาไว้ครับ นี่มีช่องแสง พัดลม แต่ตัวนี้เขาใส่พัดลมผนังได้ครับ เพราะว่าพื้นที่มันหลาย สามารถใส่พัดลม อันนี้เป็นห้องนอนล่างครับ ห้องนอนคุณแม่เรา หัวเตียงอยู่พุ้น ขาเตียงอยู่นี่ อันนี้มีหน้าต่าง ต่อครัวออกข้างหลังอีก 2 ล้านกว่านะครับ หลังนี้ 2 ล้านกว่าบาท ก็ฟังก์ชันใช้สอยก็สุดยอดครับ บันไดลงไปหาครัว อึ๊บ โอ้ เดี๋ยวๆ ส่งบ้าน พี่เอจัดการให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ป้ายตัวบ้าน ตัวนี้มันสิแต่งใหม่ครับ จากตัวนี้สิเป็นผนังโชว์ สิเป็นห้องยื่นออกมาเลยครับ ห้องยื่นมารับใต้คานตัวนี้เลย เพิ่มห้องออกมา ห้องนี้แหละ ห้องนี้กำลังสิเฮ็ดคาน ขุดหลุม ดินแก่นดีแล้วครับ ขุดหลุมเฮ็ดคาน เพิ่มห้อง ขยายห้องส่วนนี้ออกไป ให้มันถึงเสานี่นะครับ สิมีหน้าต่างบานนี้ หน้าต่างบานนี้ ตัวนี้สิเป็นจุดทีวี ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นโซฟาทางนี้ ทีวีทางนี้ก็ได้ครับ บ้านชั้นครึ่ง ตัวนี้สิเฮ็ดหลังคาตื่มอยู่ ลูกค้าสิเพิ่มหลังคาตรงนี้เข้ามาอีก ผมก็คิดแล้วไปหมื่นเดียวครับ คิดไปหมื่นเดียวเฮ็ดหลังคา มีวงกบตั้งแล้วเรียบร้อย แต่ต้องแกะออกเด้อ เบรกลูกน้องไว้ครับ บ่ให้เท เนี่ย ติดสติกเกอร์นี่ไว้ มันสิซอย อันนี้เฮาฉาบ ตัวนี้มันสิแกะง่ายสุดแล้ว สติกเกอร์ตัวนี้ อันอีกรุ่นหนึ่งมันสิแกะบ่ได้เด้อครับเด้อ ช่าง ทุกคนยังเห็นคลิปก็อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ ใส่อันกระดาษกาวอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นทับหลัง ใส่เหล็กหน้าต่างไว้ อันนี้สิต่อครัวครับ ต่อครัวออกไป ย้ายถังแซกไปทางพุ้นจักหน่อย บ่อซึมไปไว้พุ้นเลย ก็ประมาณนี้แหละครับ หลังนี้ก็สิแล้วเร็วๆ นี่ละ ค่อยๆ เบิ่งกันไป เฮ็ดกันไปครับ จัดสรรระบบ ปีที่แล้วมันช้าหลายครับผม เฮ็ดงานช้าหลาย เมื่อย นำลูกน้องเฮ็ดงานบ่จบบ่สิ้น ผมก็ต้องเอาออก เฮ็ดงานแล้วบ่ดีก็ต้องเอาออก เพราะว่ามันทุกอย่างมันอยู่ในความรับผิดชอบผมเบิดนะครับ บ่ต้องห่วงว่าผมสิบ่รับผิดชอบหยังครับ ผมก็รับผิดชอบเต็มที่ซุอย่างซุแนว มีปัญหาจุดใดผมก็ต้องแก้ปัญหาจุดนั้นครับ คอยเบิ่งคอยแยงกันไป เฮ็ดบ้านแล้วก็บ่แล้วซะทีเดียวเด้ ต้องดูแลกัน ปีหนึ่งครับ ขั้นต่ำ อย่างน้อยๆ ปีหนึ่ง ส่วนหลายก็ปีกว่า ผมก็เบิ่งแยงให้กันอยู่ครับ สองฝนละประมาณ จะฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ให้น้องกอบกับพี่เอลาวเป็นคนดำเนินรายการซุมื้อนี้ บ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปเองดอกครับ ให้เพิ่นเฮ็ดคลิป ให้คนได้รู้จักคนตรวจงานผมเนาะ น้องกอบกับพี่เอเป็นคนตรวจงานผมเด้อ จั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงลาวนะ ฝากติดตามลาวนะ ผมก็สิอยู่เลี้ยงลูกแล้วครับ หอมขี้มูกลูก <laughs> ไปแล้วครับ